กินได้บ่ได้ก็จังค่อยว่าอีกทีหนึง
โอ้ตอนใหญ่โพ กูเรียกจนคนบ่มี เรียกจนคนบ่มีแก้วแน่เห็นว่าออกปอด
โอ้ย คือใส่ร้ายกัน
คันกินบ่ได้ระวังรถปะโอ้โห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 
โอ้พอแล้ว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 
โอ้โหโอ้
อืม
เข้ม สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
สวัสดีครับผม
บอกเฮาไทยอีสานอินดี้นะครับผม
แม่นแล้ว
ครับ
มาเจอเจอกันอีกนะครับ
เมื่อนี้สิมาโชว์ power ให้เบิ่ง
ช่วยยัง
Power
ว่าวิธีการตำเนี่ยมันบ่แม่นตำแต่ ปลาแดกเลย
เนี่ยตำยัง
ตำบักฮุงก็มันอ่อนไปมื้อนี้ใช้โชว์ ตำหมักทั่วครับผม
ตำหมากทัว
เออ ตำหมากชัว
อืม
มื้อนี้พวกเฮาจะจะแบบ
รับรอง แซ่บชัวร์
เออ
เฮ็ด
ดูดท่อนนิ้วครับผม
เออ
แล้วก็บ่มีขายในท้องตลาดนะครับ
เออ
เพราะว่าขาย
เพราะมันมีแต่อยู่นี่หม้องเดียว
เพราะว่าขายบ่ออก
เออบ่มีบ่บ่มีไปซื้อ
บ่มีผู้ใดซื้อ มื้อนี้พวกเฮาจะจำลองนะครับจำลองแบบเหมือนคือจังเฮามาเฮ็ดไร่เฮ็ดนามัน
เหมือนจริง เอาเหมือนจริงเลย
บัดเฮามาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนี่ยส
อยู่ในท้องทุ่งนา
สภาพการตำ
เหมือนจริงเลย
ยามเฮาไปไร่ไปนาเฮาก็จะตำแบบนี้เลยปูสาดตำ
ใช่ครับผม
กินแบบนี้นะฮะ
นี่แหละ
ให้ทุกคนได้แบบคิดเห็นบรรยากาศแบบ ตอนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาสมัยก่อนนะอ่า
เอ อ
เออ
ย่ำย่ำ ขึ้น จากงานหน้ามามานั่งกินตำบักหุ่งตำตัวอย่าง
เออ แม่น
เออ
ประมาณ
คิดถึงบรรยากาศนั้นแต่
เออ
ครับ
วิวเฮาอาจจะบ่ถึกคืออยู่ไร่อยู่นา
วิววิวสิเป็นขี้งัวครับ
ใช่ เออ
ขี้งัวแถวนี้ล่ะที่ลุงชายเราเรียกคลิปที่แล้ว
แต่
เออ
แต่ก็บ่แปลกหรอกครับ
ขมบ่เอา
มันได้ฮะ
ขมบ่
ก็อำลำอำลำแน่อยู่ละ
เอาเอาเอาแนะนำเบิ่นไอ้อิหยังแหน่มีอิหยังแหน่ที่เฮาสิเฮ็ด
มื้อ
อ๋อ วัตถุดิบนะครับ
เออ
นี่วัตถุดิบก็คือมีหมักพริก
หมาก
หมัก
มาพริก
พริก
นาวแล้วบักเลน
มาหยังมาหยังนะ
ฮะ
หมักเลน
เอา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 
หมักเลน
เอาพนมมือ
เพิ่นน้ำหาอย่างเขาเอิ้น
เอามะเขือเทศแหม
บ้านนอกเขาเอิ้นหมักเลนนี่บ้านนอกเขาเอิ้นหมากเลนครับ
เจ้า
เออ
ผม
เราบ่เล่นมุกน้ำข่อยเลยวะ
หมากเล่นเอ้ามันบ่เขาเป็นหมากเล่นซื่อๆบ่
เออเขาเอิ้นหมากเลนเออมะเขือเลนล่ะ
บ่แม่นบักเขือเล่นบ่
มะ
อืม วัตถุดิบเขาก็มีครบเซตแล้วนะครับ
เออ
เออ
อย่าอยากนั่นนะครับผมบ่สามารถแพ็คไปส่งได้
เออ เออ
เออ
เพราะมันแซ่บแห้ง
เออ
เออ
เดี๋ยวทำบ่แซ่บนี่
เอาเรามันมีมันมีอันนี้ละ
มีหยังแหน่
ทุกอย่างแล้วเออมีมีอย่างแนว
อันอันนี้เขาอันนี้อีหยังนี่อันนี้คือหยังนี่
มันก็ แต่แค่อันนี้ก็พอแห้งแล้ว
คือหยัง
เป็นหยัง
เทพรส
อันนี้ล่ะ
อันนี้ ปลาร้าตำนัว
เพื่อนน่ะ
เออ
อืม ทำสองอย่างนี่ก็โอเคแล้วครับ
อันนี้ขาดบ่ได้เลย
เออ
ขันบ่มีน่ะบ่แซ่บ
พง อืมใช้หลายแซ่บหลายครับ
เออ
ใช้หน่อยแซ่บหน่อย
เออ
คันใช้หลายก็
ขันใส่หลายๆก็สิสภาพนี่ล่ะหัว
หัวโลนหมดแล้วครับอืม
เอามา
นี่แหละครับ
อ่า
เอา
วัตถุดิบ
อันนี้มีนี่ก็อันนี้มีดมีดนะครับอย่าลืม
เออผ้า
ข่อยก็สิเขาสิบ่เอิ้นว่าบักจกดอก
เอาเว้ยเอาต้องเฮ็ดยังไงก่อนเนาะ
เอา วันนี้ตำบักพริกก่อน
เอามันก็ต้องตำนี่ก่อนนะเนาะ
ตำบักพริกก่อนเอาเอาบักพริกลงไหม
เอาลงมามันยังไง
ไว้อยากมัก แบบไรล่ะ
ปาดบักพริกอิหยังมันขึ้นหน่วยใหญ่หน่วยยาวเด้อ
เออ
โอ้ย
บักพริกชี้ฟ้ามันบ่ได้ชี้ฮอดฟ้ามันชี้ฮอดสวรรค์พุ่นเลย
เอา
อู้หน่วยนี่
หน่วยยาวปานนี้เออหน่วยยาวคัก
เอาจังหน่วยนี่ แล้วแต่เฮาเนาะ
เออกินหลายๆเผ็ดเด้ ตำหลายๆเผ็ด
บะเอาเนื้อนี่มาใส่น้ำบะ
เอาเอา
เนื้อนี่มาใส่น้ำมันคือสิใหญ่ไง
พอแล้วมันสิเผ็ด
เอ้ยบ่เผ็ดเด้อนั่น
บ้า เอา
เอาบ่มีกระเทียมบ่หั่น
กระเทียมมีอยู่
บ่ได้ เอามาแม่
มีปากบ่หรือจังได
พอแล้วพอแล้ว
เออ
มันคายเคียง
ตำ
ปกติอยู่บ้านเขาบ่ใส่กันนี่มันคายเคีย้งมัน
โอ ยมันสิได้กินบ่ละมื้อนี้ถ้าตำแหม ตำให้เราก็ดู
อีหยังให้ค่อยตำบ่
ข่อยว่าบ่ได้กินก็คักแหละถ้าตำเอ้า ลืมจน
อีหยังอีกบาดนี่
ลืมซ้อน
ก็นี่ไง
เฮงไดแน่
ก็หั่นใส่รวดแล้ว
เดี๋ยวอันนี้เอาตัว
หั่นใส่หม้องใด
ปกติเขาใส่นิดนึงเด้
ใส่ฮะเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวมันบ่ทันได้แหลกเอาเลยบ่
เดี๋ยว บ่เขาใส่นิดนึง
อ๋อใส่นิดนึงก่อน
เออ
อืม
เดี๋ยวมื้อนี้เฮามี เอฟ ซี มานำมีน้องๆมานำ
อืม
เอา
มื้อนี้
นี่อีกบ่
น้องเขาน้องก็ถ่ายคลิปก็เหมือนกันนะฮะ
มีมี เออ เดี๋ยวจักหน่อยนี่เขามาบ่นัวหัวม่วนกับพี่ชาย
ได้
เออ
เราจะหามุก เด็ดๆมาบอกสู่เขาฟังอยู่
นั่นเด้หมูกันนึงอยู่ในหั่นเด้อ
มุกนี่มันบ่ได้ เอาไว้ให้แม่นุกเกอร์
เฮือนน่ะ
คนไหน
ฮะ
คนไหน
คนไล่ล่าสุดนี่ล่ะ
ไล่ล่าสุดคือ
ผู้ใด
อืม
ซื้อหยัง
จ๊ะจ๋า
อืม คิดได้จังได
<laughs> เอาบ่แม่นบ่
เมื่อวานมันขึ้นบุกไปฮอดห้องโอ้ย
เอาพ่อไป
ไปหาหยังไปหาพี่ชายพอแล้วเอาบัดเนี่ย
เอาไปใช่หั่นนั่นบักทั่วลงมาเนี่ย จะตอนใหญ่หลายเด้อข้าข้อข้อเจ้าดิ
โอ้ยพจิกาเนาะพจิกาปานนั่นละเบ้อ
ระวังมือกับของนั่นล่ะ
โอ้ยเขาก็เอามือไว้แล้ว
บ่เอาเลียดเด้ เล็บก็บ่เอา
บ่ได้ร้อยใส่ใส่บักนาวนะครับบอก
ฮะร้อยใส่ใส่บักนาวคือหยัง
เอ้า ไอ้ลาบก้อยใส่ใส่ใส่บักนาวบ้านนี้แม่แหม
โอ้ยข่อยหาย
มันจะหลับก้อยซอยยี่สิบ
ข่อยหายใจบ่ทั่วท้อง เฮ้ยคือคนบ่มีเอ็น
เอา แล้วคนเป็นก็เฮ็ดเป็นน่ะก็ไปเป็นตากล้องเด้บัดนี้เฮ็ดได้ซะ
เอามาแล้วดิ
แล้วก็จักสิว่าจั่งใดล่ะก็ต้องเฮ็ดตามสภาพ
มื้ออื่นสิได้กินบ่เอาตำถั่วนี่เอา พอดีล่ะไข่เครื่องสัตว์ประเดี๋ยวใส่
ไอ้คนเฮ็ดเป็นก็ไปเป็นตากล้องเฉยเอาหงุดหลาย
อันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันอันนี้เล็บมือหรือหยังเนี่ย หรือขอศอกมา
นี่ถือว่ามันขาวแน่เลย
โอ้ยหายใจบ่ทั่วท้องพี่น้องเบิ่ง เจ้าถ้าตำมาโลด
เออเอาเตาต่ำได้ป่ะเนี่ย
ตัวก็จำ
พ่อบ่เอาอีกบ่
เอาใส่ใส่มือเลยบ่หัน
ที่หรอ
พ่อบ่
จักแล้ว
ใส่เหมือนรถเอาจังไดก็ซื้อมาแล้ว
เออ
มันจังบ่คลำเนาะ กินได้บ่ได้ก็จังค่อยว่าอีกทีนึง
โอ้ตอนไงโพ กูเรียกจนคนบ่มี เรียกจนคนบ่มีแก้วแน่เห็นว่าก็ได้
พอแล้วพอแล้วมันหลายเราให้เราต่ำเอา
เอา ตำตำมาเนี่ย
ต่ำมาแหลกมาเนี่ย
บ่เรียกจนคนบ่มีแก้วเลยเว้ย
ตำตำให้มันแหลกมันกันนี่เด้ลุงชัย
มันก็กินได้อยู่
มันก็กินได้มันก็บ่ทั่วทุกเม็ดดอกเว้ยว่า
อย่าให้มันเด่นใส่ตากับของเด้อ
โอ้
ปลาแดกมาผงชูรสมา
เอามันยังมันให้มันแหลกก่อนแม่นบ่
ให้มันแหลกซะก่อน
อืมที่ได้ยำบ่คันให้มันแหลก
เออก็ย่าย่าข่อยเป็นห่วงเจ้าข่อยย่าเจ้ายำมาได้
ยัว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 ย้อนเนาะย้อนแงะ
โอ้ย
โอ้เบิ่งเบิ่งข่อยสิตำให้ เป็นตอนนั้นได้กินบ่ เอาแหลกที่บ่หรือเอาเป็นต้นคูรูกิลีจังซี่
ไม่บดได้แห่งดี
ให้ข่อยยำให้บ่
วะ บ่ได้ขี้เดียดดอกแต่ขยะแขยง
ขยะขยะ
ตำบักทั่วนะครับ
อืม
สูตรลุงชัย
นี่ครับ
เอารถไปหยังกับซ้ำนี่ล่ะ
โอ้
เฮ้ย
อย่าเพิ่งเอาอีกจังเลยนะ เห็นว่าอะไร เดี๋ยวสูตรปรุงเดี๋ยว
มันก็ตำยากอยู่เด้ล่ะเนาะ
ทำยากนะ
มันก็จำยากเนาะของมันง่ายๆเลย
เอา
ผมไม่ได้เฮ็ดแบบมั่วๆนะครับผมเฮ็ดแบบจริงจังจริงใจ ใส่ใจพร้อม
ได้แค่มอง ใส่มองได้ห้ำมาบ่
เอาลองลองลองเพลงลองเพลงเป็นน้ำตำบักหุ่งไปน้ำ
ใส่ใจได้แค่มองกันดูใส่ใจได้แค่มอง
อืม จัดไปจัดไปก่อน
ลองเด้อ
แล้วใช้จีรีแลก
ไอ้จะพาไปกินนอกล้วยหน่อยไหม เพราะละ โอ๊ย
เดี๋ยวใช้รีแลกก่อน
เอา
แล้วเอายังใส่ต่อมาเนี่ยเอา
เอานี่ไง
พอแล้ว
หมากเลนนะครับ
มากเลย
อันนี้คือหมากเลน
นะ
นี่คือหมากเลน เอาหมากเลนไงไม่เข้าใจเหรือหมากเลน
แปะเออแปะแม่
คือมะเขือเทศแหม
เออ
มะเขือเทศภาษาบ้านเราเขาเรียกหมากเลน
เออ
มากเลย
มากเล่น
บักกอกบ่มีเขาใส่บักเหงียแทนได้บ่
เฮ้ยหมากเงกเอาไว้ใส่หัวคนครับ
<laughs>
บ่ได้เอาบักกอกมานำ
มันใส่ครกไม่ได้
แล้วยังหน่วยนี่อันนี้ว่ายังหน่วย
พอแล้ว
อืมโอ้ยโอ้ยนิ้วโอ้ยนิ้วนิ้วคุณ
โอ้โห สีสันน่ารับทานเหลือเกิน
เออน่ารับทาน
ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่เบิ่งข่อยสิปาดบักนาวให้ข่อยย้านเจ้าเอามือกับของ
อืมอืม
หมองเน่าใส่หลายวะ
นี่ครับ น้ำปลาร้าโคนง
เออ อันนี้อันนี้บ่แม่นสปอนเซอร์เขาเด้อ
โปรโมทให้เรา
โรแมนต์
สปอนเซอร์เข้ามาเด้อสปอนเซอร์น่ะแต่อยากให้โปรโมทน่ะเข้ามาเด้อ
เบิ่งแม่ได้ อันนี้ พูดถึงว่า พูดถึงว่าโปรโมทแล้วกันฮะ
เจ้าคืออ่านออก ไม่อ่านออก
เอา
บ่ได้ปึกเนาะ
ใช่ก็เรียนหนังสือมาอยู่
จบจบยัง
โอ้
ออกฟอร์ดออฟ
ออกเล็ก
ออกฟอร์ด
โอ้
ป๊าด
ย ใส่หลายกัน
อย่าพึ่งอย่าพึ่งมันจะลงโตพอดีเดะ
โอ้ย บอด
มันจะลงโตพอดีเดะอืม
เอา
โอ้
อืมบ่ต้องกลัวมันจะเค็ม
โอ้เกือบหมดขวดปะนะ
มันจะลงโตพอดีเดะ
ยะ
มันจะลงโตพอดีเดะ
เออเอาเอา
รับรองพวกตากอกตากล้องดูดนิ้วก็แล้วกัน
เออ
คันกินบ่ได้ระวังรถบ่โอ้โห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 
โอ้พอแล้ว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 
แต่ปลาแดกก็เข้มบ่แห้งแล้วแหม
ห้องปันลูกตกเฮียนแต่เดี๋ยวนี้
แต่ปลาแดกก็เข้มบ่แห้งแล้ว
เออ
เอา
ห้องปันลูกตกเฮียนเลยถ้าเบิ่งเอา
เอา
นี่แหละ ตัวเด็ด นี่แหละตัวเด็ดมาเลย
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง
อืม
โอ้โหโอ้
นี่แหละครับตัวเด็ด
เกือบหมดห้องเลย โอ้ตายเรียนไทยกินได้มาเนาะบาดเนาะ
ปาดเบิ่งปากผงชูรส ล้ม
เฮ็ดจังไดเลย
หัวคนหมดละมึงเนี่ย
ดีนะ น้ำปลาจุกบ่หลุดนะถ้าจุกหลุดเนี่ยมึงหนักเลยแล้ว
โอ้
มื้อนี้เอาเฮ็ดแนวง่ายๆนะครับเพราะว่าลุงชายเราเฮ็ด
อืม
กับข้าวเอาง่ายๆเลยเราเฮ็ดกับข้าวบ่เป็น
โอ้ย
ผัดผักบุ้งเนี่ย
เขา เขาจ้างไปเป็นเชฟอยู่ในภัตตาคาร
เออ
ใช้บอกว่าใช้ประวังใช้ติดไทยงานใช้ก็เลยไม่ได้ไปนะครับ
อืม
เขาจ้างจ้างเดือนเท่าไหร่
เขาจ้างโอ้ยสองหมื่นสามหมื่นพุ่น
บุ้ย
อุ้ย
เขาจ้างไปหยังก่อเรียก
ล้างถ้วย
เออ ยัวยัวยัวเอาซิมเบิ่งก็ดูซิมเบิ่งก็ดู
เอาเอาโอเคแล้วโอเคแล้ว
หรือว่าต้องซิม
เจ้าอะไรซิมก่อน
จิ้มกัน
เจ้าอะไร
จิ้มกันมันกินได้เพราะตายหรอกนะ
เออเจ้าซิมด้วยเหรอมานี่
มันกินได้อีหลีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขามีลืมลืมไปว่าเขามีอัน เขามี เอฟ ซี เขามีน้อง มันเล่นมาเล่นน้ำมื้อนี้
อ๋อ
อ้าว
อืม มันชิมนะ
ต้นเลยเส้นต้นเลย
ต้นต้นต้นมา
มันเป็นหนูร่องยามันก็ดู
หนูลองอย่าเอาเอาตักให้น้องซิมมึงด้วย
เป็นหนูร่องยาเอา
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับผม
ตักให้น้องซิม
เอาน้องชิมมันก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงเดี๋ยวช่วงท้ายจะให้ฝากฝากช่อง YouTube นำ
แซ่บ คันแซ่บบอกใช่แล้ว
เอาตักให้น้องชิมก็ดู
ใช้จำตู้กินอีก
ตัก
ผมคือบ่มั่นใจแต่
ตักให้น้องชิมก็ดู
เอ้ยมันบ่เบียดหรอก ว้าวคือแต่
จักเบียร์บ่เบียร์คนต่ำก็บ่กล้าซิม
เอาอีกโอ้เอามามา
เอาคำ
เอาลง
เอาจากใจเด้อรสชาติจากใจเด้อ
เอาเอาเอาจาก
เอา
เฮ้ย
ใจเลย
เอาความจริงนะครับ
เดี๋ยว เอาความจริงเลยแล้ว
อืม
เข้ม
เข้ม
เฮ้ย เอาจากใจจริง
เดี๋ยว เดี๋ยวให้คนต่ำลองชิมเบิ่งพี่น้อง คำใหญ่ๆยั่วๆเลยเนี่ย เจ้าตำเจ้าต้องกินให้ได้
เอาเอาเอามามาเล่นออกซะ
เอามาเจเลียนออกกันนะเอาแต่ทั่วนี่ละเอา อันนี้บ่แม่นเฮาแกล้งลุงชายเด้อพี่น้องผู้ใดเห็นก็มีแต่ว่าเฮาแกล้งลุงชาย
เออ
อันนี้ของจริงครับ
มันเป็นการแสดงคือเฮาเฮาอยากให้ทุกคนได้ขำได้หยังกันนะ
มันไม่ได้การแสดงใช้ บรรจงปรุงด้วยใจจริงเลย
เออ
เบิ่งอ้าปาก ลิ้นแหมโอ้ย เจ้าเฮ็ดแล้วยังไง
โอ้ยเหี้ยมันหรอ
เฮียใส่หำเหรอเป็นไหน
เดี๋ยวอย่าไปกินเลย
เป็นไหน แซ่บบ่
ใส่สม
เอิ่มคือ
มันก็
ฮะ
ใส่สมอีกจักหน่อย ใส่สมอีกหน่อย
เอาเขาตำทั่วเขาก็ใส่สม
ใช่ว่าเหมือนถนัดสีแต่วัดที่วัดมาเฮ็ดเองเลย
เอาบ่รับมุกอีกวะ บ่รับ เลย
ใส่บักนาวบักนาวครับพี่
ไปเปิดมุกให้บ่รับมุกให้เฉยวะ
นะ เดี๋ยวคอยซิมคอยซิมกัน
คิดบ่ทันครับพี่
เหมือนถนัดสีมาเฮ็ดให้กินเลย เจ้าของปลาป๋องปุ้มปุ้ยไหม
ไป
แต่ก็พอพอพอได้อยู่ครับ
ขอซิมมึงก็ดู เดี๋ยวเขาจะมีคลิปกินอีกคลิปนึงนะพี่น้องกินอันนี้ละ
เออแต่มันก็มีดี ยังมีเออ แค่บ่เถียง
มันออกเข้มๆหวานๆไหม
อืม
เข้มแบบนวดจุของชูรสไหม
เออผมรถ มันบ่เผ็ดพร้อม
มันต้องเผ็ดกว่านี้ตำบักถั่ว
โอ้ตาย
เอ้า
มันคือเลี่ยนแท้
ก็ไม่เรียนผมช่วยรถ
ดีนะว่าใส่เบิดห่อ
อันเก็บมัน
โอ้ตาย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 
อันเก็บมันห่อนะ
เอาเอาเทใส่นี่ละเอา
เอาบีบของเราใส่อีก
ฮะ
เอาบีบของเราใส่อีก อืมอืมบีบของเราใส่อีกใช่เลย
เมียนบ่
แม่น จะลงตัวเด้
เป็นตะนาย
เดือดไหล
เฮ็ดคลิปใดก็กินบ่ได้คลิปนั้น
ไอ้คลิปก้อนนี่ก็กินมาได้ไอ้คลิปนี้ก็ยังกินมาได้อีก
เอาแซ่บบ่แซ่บก็กินรสเอา
เนี่ยเอาละซ้ำนี่ละ
โอ้มันแซ่บอยู่แล้ว โอ้ ไปเจ็บแซ่บเท่าใจ
เออ เสียบคักเสียบแน่
ดูดนิ้วพุ่น
<laughs> บ่กล้าโดดน้ำดอก
เดี๋ยวเอาผักมาใส่ก่อน
เออ
อย่าบอกอย่าเอาต้นแห้งๆมาน่ะ เออ
นี่นี่ผักกระเดาก็มี
แล้วเตรียมมาอยู่ แล้วเตรียมมาอยู่โอ้เห็นว่าเอาสีสันสีสันครับ ทางสีสันแน่ครับ
เสร็จแล้วพี่น้อง
สีสันครับผม
ตำหมากตำหมากทั่ว
อ้าว ผลงานชายล้วนๆนะครับ
เฮ้ย
เนี่ย
ขี่ดังเก๊ก
แท้จะบอกให้
โอ้ยเงี้ยเงี้ย
แท้จะบอกให้ จะพาตายนะผู้ใดก็ได้
แต่
อืม
พามากินกันนี่
แต่เสียอย่างเดียวเนาะบ่บ่มีตอนเนาะ
ฮะตอนหยัง
ตอนประแดก
ตอนประเดี๋ยว เอาตัดนิ้วไม่ใช่ใส่กระเด็ดตัวนี่
มาสิคือลอกปลานี่บ่
<laughs>
สมัยนี้เขาบ่ลอกกันแล้วปลาสิกประแดกแล้ว
เออ
นี่พี่น้อง จักสิกินได้กินบ่ได้เดี๋ยวรอเบิ่งอีกคลิปหนึ่งมันเท่าที่มีคลิปกินต่อเด้
แม่น
อีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเบิ่งเอารถเด็ดอะไรถ้วย
เป็นหยังมันแซ่บบ่หรือจังได
มันแซ่บแห้ง
มันแซ่บหรือเขาโยนถิ่ม
บ่แม่นเที่ยดีมบ่
มันแซ่บแห้งอีหลี
เพราะว่าเขาโยนถิ่มก็ครับอย่าลืมนะครับเดี๋ยวเขาจะมีคลิปต่อเราจะมีคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆอาจจะช่วงนี้อาจจะพาเฮ็ดกับข้าวแล้วก็กินข้าวแน่นะครับเพราะว่าเราบ่มีเวลาได้ไปถ่ายคลิปทางอื่น เราก็เลยต้องหาคลิปแนวจังซี่มาให้ทุกคนได้เบิ่งกันนะครับเอาที่มันง่ายๆ
อันนี้อันนี้น้องเฮา
แม่นครับผม
ครับ ฝากเนื้อ
ครับ
เป็นเอฟ
ฝากตัวด้วยครับ
ซีพร้อมเป็นรุ่นน้องพร้อมนะครับ
เป็น เอฟซี ครับ
น้องใหม่ในวงการครับผม
เป็นน้อง
ฝากช่องน้ำ
ช่องฝากช่อง
นี่ครับน้องใหม่
ฝากช่อง
อ่าฝากช่องต้นไม้
ในวงการ
Channel นำนะครับแล้ว
ต้นน้อย Channel นะครับ
ครับผมทาง YouTube ครับต้นไม้ Channel แล้วก็ทาง
ทั้ง YouTube ทั้งเพจด้วย
เพจ Facebook ต้นน้อย Channel แฟนเพจครับขอบคุณหลายๆครับ
อ่าฮะ อันนั้นต้นน้อยอันนี้ยังนี่
ขอบคุณพี่ตั้มแล้วก็ขอบคุณพี่อาร์ตครับขอบคุณ
อันนี้หำน้อย ครับผม
ครับผม
ลุงชายครับ
ครับผม
อันอันนี้ ต้นหยัง อันนั้นต้นน้อยอันนี้ต้นหยัง
อันเนี้ย อันนี้ต้นกล้า
ว่าต่อ
กล้าเฮ็ดกล้าทำนะกล้าแสดงออกนะแหม
เออ เอ อน่ะ
นั่นคือความหมายมัน
เออ โอเคพี่น้อง มื้อนี้ผมก็จะขอจบคลิปตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวจะมีคลิปกินต่อมารอเบิ่งว่าพวกเราจะเฮ็ดคลิปกินอย่างแน่นะครับผม
โอเคครับ สิกินนี่ยังมื้อนี้
อืม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเรานำนะครับผม
ครับผม
ครับผม
เข้าไปกดติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจไทยอีสานอินดี้ YouTube ไทยอีสานอินดี้รวมถึง
ครับ
TikTok ตั้มณัฐกิจนะครับเปิดเข้าไปที่เห็นหน้าเฮาเพแวะสามคนเลยนะครับผม
อืม อืม
แล้วก็ช่องน้องชายนะครับต้น
มันหน้าตา
ต้นน้อย
ต้น
ดีผู้
Channel
น้อย
เดียว
ต้นน้อย Channel
Channel นะครับผม
อันนี้ก็ตัวโกงอันนี้ก็ตัวโกงพระเอกตัวเดียวเนี่ย
เอาอันนี้ปูพระเอกตัวนั้น <laughs> โอเคสำหรับโอ้ยมันเลยสิเฮียได้ข่อยสำหรับมื้อนี้ผมก็จะขออำลาสำนี้นะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมบาย สวัสดีครับผม
กินกินต่อ